ได้ขนมมาใหม่ จริงๆก็ไม่ได้แบบใหม่หรอกหมายถึงเพื่อนเคยซื้อมาให้กินก็อร่อยดี แต่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจ ก็คือฉลากโภชนาการเนาะเดี๋ยวจะให้ดู คือซองขนมส่วนใหญ่อะ ก็จะมีเขาเรียกว่าฉลากโภชนาการแบบนี้เนาะให้อ่านง่ายๆว่าแบบ ได้พลังงานเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่และโซเดียมเท่าไหร่เนาะอย่างของอันเนี้ยได้พลังงาน 80 กิโลแคลอรี่ แล้วก็น้ำตาล 4 กรัม ไขมัน 4 กรัม แล้วก็โซเดียม 80 มิลลิกรัมเนาะ ก็ถ้าอย่างขนมอันเนี้ย ถ้าโซเดียม 80 มิลลิกรัมใช่ไหม วันหนึ่งอ่ะเราจะต้อง กินโซเดียมหรือว่ากินเกลือเนาะคิดง่ายๆคือกินเกลือไม่เกิน 1 ช้อนชาหรือคิดเป็น 2,000 มิลลิกรัม อันเนี้ยก็ 80 มิลลิกรัมละ เราก็ต้องแบบดูดีๆว่าอาหารแบบมื้ออื่นๆของเราอย่างเงี้ยมัน มีเกลือเยอะไหมถ้าเรากินอันเนี้ยไปเราก็ต้องไปลด เกลือหรือว่าโซเดียมจากอาหารอื่นๆแต่พวกอาหารส่วนใหญ่ที่เป็นอาหารแปรรูปหรือว่าอาหารแบบเป็นขนมอะไรเงี้ยมีโซเดียมหมดเลยนะ มีโซเดียมแฝงอยู่หมดเลย อยากจะกินอย่างมีความสุขก็ต้องไปลดอย่างอื่นนะ เชื่อแล้วว่าโซเดียม 80 อ่ะ แอบรักมีความเค็มเค็มนิดนึง กินไม่หมดไปรับออเดอร์ไปรับออเดอร์ไปรับ notify กัน เอาแบท เดี๋ยวกลับมากินองุ่น